สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ title ในเพลงชุดโกโกวาที่ตอนนี้กำลังดังอยู่นะครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โดยในลักษณะของเพลงนี้นะครับ เพลงชุดโกโกวานะครับ มันจะลักษณะมี title ครับเป็นขึ้นชื่อชุดโกโกวามาเลยครับขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับมีลักษณะที่เป็นรูปคนเดินผ่านครับ จะมีเท้านะครับ มันจะอยู่ข้างหน้าตัวโลโก้ครับ แล้วก็เดินผ่านไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเท้าก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะลบโลโก้ออกไปครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงกันนะครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับ โดยขั้นต่ำในการสมัครครับสามสิบห้า บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ ผมได้ทำการถ่ายวิดีโอนะครับที่มีการเดินผ่านในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลากลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปคนเดินครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีตัวอักษรขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินผ่านแล้วก็จะหายแบบใน music ของเขานะครับ ต่อไปครับเราสร้าง layer ใหม่ layer นะครับ คลิกขวานะครับ กด insert video track ครับ ขึ้นไป หลังจากนั้นครับ กดคลิกขวานะครับ เลือก insert text media เมื่อกดไปแล้วครับจะมี Video Media Generator นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ชื่อที่เราต้องการใส่นะครับ ผมจะใส่นะครับเหมือนตัววิดีโอนะครับนี่ครับก็จะขึ้นชุดโกโกวามาครับ เราก็เลือกฟอนต์ครับที่เราต้องการนะครับ เอาให้เหมือนเขานะครับ เขาจะโหลดฟอนต์ตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่าฟอนต์ ที เอ ไฉไลนะครับ ในเหมือนในมิวสิกวิดีโอนะครับ กดไปครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ เราก็เลือกสีนะครับ เอาของเขานะครับ เอาคล้ายๆกันครับ เขาเอาประมาณสีส้มๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราสามารถจะปรับแต่งทีหลังได้นะครับ ต่อไปครับเราก็เลือกตัว outline นะครับ ให้มันมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะครับ อันแรกนะครับ ชั้นแรกเราก็เอาเป็นสีสีดำนะครับ ตัวที่เป็นชั้นๆของเขานะครับ เลือกสีดำครับ แล้วก็เราก็ปรับนะครับ outline ไปสักสี่นะครับดูนะครับ เราขนาดสักลองดูสักเก้าสิบก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับเราลองใส่ outline อีกสักชั้นนะครับ เพิ่มเป็นชั้นที่สองครับ กด insert video track ครับ กดขึ้นไปครับ เมื่อเรากด insert video track ครับ ให้เป็นอีกชั้นครับ ชั้นด้านบนครับ เราจะต้องกด copy ตัวข้างล่างขึ้นไปครับ ให้เรากด control ค้างครับ แล้วก็กดล่างขึ้นไปนะครับ เครื่องจะถามว่าจะทำการ create ตัว copy ไหมครับ ให้กดเลือกตัวบนแล้วครับ ก็กดกดโอเคครับ มันจะทำการ copy ขึ้นไปครับ หลังจากนั้นครับ ลองดูตัวด้านล่างนะครับ เราจะใส่ stroke อีกสักอันนะครับ เราก็เข้าไปตรง generate media ครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นครับ เรามาเลือกสี stroke ข้างล่างอีกสักสีนะครับ อันนี้ผมจะใช้ประมาณสีเหลืองครับ แล้วหลังจากนั้นครับลองปรับนะครับ เอาตรงนี้เอาสักแปดครับลองดูนะครับ มันจะเป็นสี stroke ด้านล่างครับนี่ครับ หรือว่าอาจจะหนาขึ้นก็ได้ครับ อ่าสักสิบเลยก็ได้ครับ โอเคเอาประมาณนี้ครับ มันก็จะได้เป็น stroke สองชั้นครับ เราก็ปรับตามความสวยงามที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราทำแบบไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นครับด้านบนอาจจะมีปรับดูตัวอักษรนะครับ ให้มันมีลายนูนขึ้นหน่อยครับ เรามาที่ Video Effect ครับ เรามาเลือก Layer Dimensionality ครับ หลังจากนั้นครับเราเลือกให้มันมีแบบเหมือนขอบนูนหน่อยนะครับ เราก็มาปรับนะครับตรง Emboss Sub ครับลากขึ้นไปนะครับ เอามาไว้ตรงตัวบนครับ หลังจากนั้นครับเรามาปรับตรง Emboss ครับนะครับ เรามาปรับตรง Roundness ครับ ตรงนี้ ให้ดูมันเหมือนมีนูนๆเหมือนเป็นตัวเล่นอักษรหน่อยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เลือกได้ครับเอาตามความพอใจ หลังจากนั้นครับเราจะมาถึงขั้นตอนนะครับ เราจะทำภาพวิดีโอนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ตัววิดีโอนะครับ มันจะซ้อนทับอยู่ด้านหลังของตัว text นะครับ ตัวอักษรด้านหน้าครับ ต่อไปครับเราจะทำให้ให้รูปเท้านะครับ มันอยู่ด้านหน้าของตัวอักษรครับ โดยแบบทำลบนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ ให้เรากด insert video track ครับ ขึ้นไปอีกหนึ่ง track ครับ ด้านบนนะครับเมื่อกด insert video track นะครับ หลังจากนั้นครับ เราให้ทำการ copy นะครับ ตัววิดีโอด้านล่างครับ ขึ้นไปบนด้านบนครับ ตรงนี้นะครับ โดยก่อน copy นะครับ ให้กด U ก่อนครับ U เพื่อเป็นการแยกครับ เส้นเสียงกับตัววิดีโอครับ ให้มันออกจากกันก่อนนะครับ กด U ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการ copy ไปครับ โดยการกด Ctrl ครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากครับ ตัววิดีโอครับ ขึ้นไปด้านบนครับ ตอนนี้ครับวิดีโอที่เป็นรูปเท้านะครับ มันก็จะมีสองวิดีโอครับ มีด้านบนกับด้านล่างครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าอักษรครับ มันจะโดนทับไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำนะครับ ให้ลักษณะครับตัวอักษรเนี่ย มันโผล่ขึ้นมานะครับ ในในลักษณะที่เท้าทับนะครับ ให้เรามาทำอย่างนี้ครับ เราไปที่ตรงวิดีโอด้านบนนี้ครับ หลังจากนั้นครับเรามาที่ Event Pan Crop ครับ จากนั้นครับเราให้มากดตรง Mask Enable ครับ เราให้เลือกติ๊กตรง Sync Cursor นะครับ ตรงนี้ให้เป็นสีฟ้าๆนะครับ ให้มีการ sync ภาพกับตัวที่เราทำ Mask ครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้จะเห็นวิดีโอเข้ามาตรงนี้ครับ เราก็จะเริ่ม mask ตรงนี้นะครับ วิธีการ mask นะครับ จะทำให้เราจะใช้ภาพแต่ตรงส่วนที่เป็นวิดีโอนะครับ ให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ตรงจุดอื่นนะครับ ให้มันลบไป มันจะเห็นเป็นตัวหนังสือด้านหลังนะครับ โดยจุดที่เราจะ mask ตอนแรกนะครับ เราต้องดูนะครับ mute ตัวบนไปก่อนนะครับ จุดที่จะเริ่มนะครับก็คือตัวนี้ครับ จุดที่ก่อนที่จะเท้าเข้ามาตรงที่จุดชุดนะครับ เราก็กด M ครับ mark จุดไปก่อนครับ ตรงนี้ครับ เป็นจุดเริ่มนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เปิดตัวบนครับ กดมาที่ Event Pan Crop อีกทีครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับ Anchor Creation Tool ครับ กดคลิกไปนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการกดคลิกไปนะครับ ให้วงเป็นรูปเท้านะครับ ให้มันเกิดเฉพาะรูปตรงเท้าตรงนี้ครับ ก็กดคลิกไปนะครับ แล้วก็ทำนะครับ นี่ครับทำหมุนลูกกลิ้งนะครับ ให้มันใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะครับ กดคลิกไปนะครับ รอบๆเลยนะครับ แล้วก็กะไว้นะครับว่ามันเป็นจะเป็นรูปเท้านะครับ เป็นรูปขาเราประมาณนี้ครับ ก็คลิกไว้ก่อน เอาไว้คร่าวๆก่อนครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการมาตรง cursor ตรงนี้ครับ กดเลื่อนไปทางขวาอีกอันนึงครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าพอมันขยับไปครับ ตอนนี้ทับตัวอักษรนะครับ เราก็ให้ทำการเลื่อนนะครับ เรามากดตรง normal edit to นะครับ หลังจากนั้นเราทำการเลื่อนนะครับ กดลูกศรไปนะครับ cursor นะครับ เลื่อนไปครับ ให้มันครอบคลุมเท้าเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าครับ ตรงด้านนี้ครับ จะทับไปครับหลังจากนั้นเรามาที่ cursor ใหม่ทีครับ กดเคลื่อนไปอีกสัก สองสาม ทีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เลื่อนตัวภาพแล้วครับ เข้าไปนะครับ ให้มันทับ ในลักษณะแบบนี้ นี่ครับ เราจัดนะครับ ให้มันครอบคลุมนะ ตรงจุดที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ตรงครับ ดูนะครับ ถ้าไม่ตรงนี้นะครับ เราก็ดำเนินการคลิกไปนะครับ เลื่อนจุดนะครับ ล้อมรอบภาพเรานะครับ อย่างนี้ ภาพวิดีโอจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะทับๆไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นครับก็เลื่อนนะครับ ไปอีกสักสองสามเฟรมครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จับนะครับ เลื่อน เรามาคลิกไปครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ หลังจากตรงนี้ครับ จัดให้มันคุมครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันครอบคลุมไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการจัดนะครับ พอถึงจุดนี้นะครับ ตรงที่ตัวอักษรนะครับ มันจะเลยออกมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราให้เปิดยาวไปเลยนะครับ เปิดให้มันยาวไม่ไม่ให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด ตัวอักษรฝั่งนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ เปิดให้มันขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าพอตัวอักษรมันถูกลบไปนะครับ ตรงนี้ มันก็จะไม่มีตัวขึ้นมานะครับ พอถึงตรงนี้ครับ จุดที่วางเท้าเต็มๆครับ มันก็จะให้เห็นเท้าซ้ายนะครับ ที่ปิดบังนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะโดนทับไปอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเหลือนะครับ ก็คือเท้าฝั่งนี้นะครับ เท้าฝั่งด้านขวานะครับ เดี๋ยวมันจะลบไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกวาดเลยนะครับ ลบให้หมดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เพิ่มมาอีกอันเลยนะครับ ตรงนี้ครับ กดไปเลยนะครับ นี่ครับมาอีกอันหนึ่ง เลื่อนเลยนะครับปึ๊บ กวาดนะครับนี่ ตอนนี้ครับเราก็ทำจุดมาร์ครับจนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เท้าขวานะครับก็จะปิดนะครับ แล้วก็ กวาดไปอย่างเงี้ยครับ ก็เสร็จนะครับ แบบนี้เลย บางที เราก็มาแต่งนะครับ ตรงไหนที่ไม่ค่อยเนียนเราก็สามารถแต่งได้นะครับ ซึ่งภาพจริงๆครับ เคลื่อนแบบเร็วนะครับ เราก็ไม่ต้อง เนียนอะไรมากก็ได้ครับ ให้มันตัดไปนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ฝีมือในการทำแมสนะครับ ส่วนเรื่องตอนแรกนะครับ ตามมิวสิกวิดีโอครับ มันก็จะมีการแบบวาร์ปขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่ตรง transition ครับ เราให้เลือก zoom ครับ แล้วก็เลือก zoom in center ครับ เอามาใส่ครับ เอามาใส่ตัวบนเลยครับ เนี่ย ใส่ตัวบนแล้วก็ ลดมาหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้ เรามาใส่ทั้งสองอันเลยนะครับ ตรงเทคของเราครับ แล้วก็ลดมาในลักษณะเวลาเกิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวหนังสือมันจะ แวบขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างนี้ครับ จะสูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จัดให้มันตรงกันนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นการจบวิธีการทำ title ของ music ชุดโกโกวานะครับ แบบที่กำลังฮิตกันอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ